สวัสดีครับ ผมบีนะครับ จากช่อง Beeyond Channel ฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำหน้าปกเพจ Facebook ของเราให้เป็นวิดีโอกัน ทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ทำได้ง่ายๆในมือถือนะฮะ ด้วยแอปที่ชื่อว่า inshot นะ แอปตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลยครับ ไป ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจ Facebook นะฮะ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Beeyond Channel ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้มาเสิร์ฟกันให้เป็นประจำแน่นอนครับ โอเค หลังจากที่เราเปิดมือถือขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store แล้วก็เสิร์ชหาเลยครับคำว่า inshot นะ ผมพิมพ์ไปแล้วตรงนี้นะครับ เนี่ย inshot พอเลือกปุ๊บ มันก็จะขึ้นแอปตัวนี้มานะฮะ โลโก้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็ติดตั้งเลยครับ เป็นแอปตัดต่อที่ไฟล์เล็กนะ ไฟล์ไม่ใหญ่เลย แล้วก็กินทรัพยากรเครื่องไม่เยอะนะครับ เป็นแอปที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลย โอเค พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่เปิดได้เลยนะฮะ อ่า หน้าแรกของแอป inshot จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เราจะเอาวิดีโอมาทำเป็นหน้าปกเพจนะ เราก็เลือกตรงวิดีโอนะครับ จิ้มไปเลย อ่า พอลงแอปครั้งแรกเนี่ย มันก็จะถามก่อนว่า เอ๊ะ จะให้เราเข้าถึงไอ้พวกรูปภาพวิดีโอของคุณในเครื่องหรือเปล่านะ ให้เราเลือกที่อนุญาตเลยนะฮะ โอเค พอหน้าต่อมานะครับ มันก็จะเข้ามาในส่วนของวิดีโอในเครื่องเรานะ แต่ว่าที่เห็นอยู่หน้าแรกเนี่ย มันเป็นวิดีโอล่าสุดเลยที่เรามีมีการกระทำอะไรกับมันนะ ไม่ว่าจะเป็น Copy หรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็มันก็จะจำว่าวิดีโอนั้นเรายุ่งกับมันล่าสุดนะฮะ เคลียร์เนาะ อ่า ทีนี้ถ้าวิดีโอเราไม่ได้อยู่ไอ้ไอ้หน้านี้นะฮะ ให้เราเลือกในเครื่องเราเลยนะครับ โดยเอานิ้วมาจิ้มที่ตรงข้างล่างซ้ายมือตรงล่าสุดนี้นะฮะ ปุ๊บ พอก็มาปุ๊บ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ในในมือถือเรานะฮะ เราก็เลือกเลยว่าไอ้ตัววิดีโอเนี่ยมันอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะ อันนี้มันก็จะซอสมาเฉพาะโฟลเดอร์ที่มันมีวิดีโอนะฮะ ไอ้โฟลเดอร์ที่มันมีแต่รูปภาพเนี่ยมันก็จะไม่เอามา ทีนี้วิดีโอล่าสุดที่ผมเตรียมไว้เนี่ย มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ล่างสุดนี้ที่ชื่อว่า Seed นะฮะ ผมก็จิ้มเข้าไป ปุ๊บ อ่า มันจะโชว์วิดีโอทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้นะฮะ เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการเลยนะฮะ แล้วก็กฎของการทำวิดีโอให้เป็นหน้าปกเพจนะฮะ วิดีโอต้องมีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบ วินาทีจนถึง เก้าสิบ วินาที อันนี้เลคเชอร์ไว้เลยนะ ยี่สิบ วินาทีจนถึง เก้าสิบ วินาที ห้ามต่ำกว่า ยี่สิบ วิ ห้ามเกิน เก้าสิบ วินะฮะ ถึงจะทำเป็นหน้าปกเพจได้นะ ที่เป็นกฎระเบียบของ Facebook เขา อ่า ทีนี้ก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการเลย เอานิ้วจิ้มปุ๊บ อ่า แล้วก็มาเลือกตรงขวาล่างเครื่องหมายถูกนะฮะ โอเค ทีนี้ตัวแอปมันก็นำพาวิดีโอที่เราเลือกเข้ามาในแอปแล้วนะ ทีนี้ให้เราลองกด play ดูนะครับ โอเค พอกด play ดูตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วนะ จากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกที่ตรงคำว่าผ้าใบนะครับ ซ้ายล่างเนี่ยนะจะเห็นสังเกตมีคำว่าผ้าใบ แล้วก็เลือกเลยฮะปุ๊บ นะพอเลือกปุ๊บเนี่ยให้เรามาเลือกขนาดนะครับที่เราจะไป นำวิดีโอเนี่ยไปทำเป็นปก Facebook ทีนี้ขนาดในแอป inshot นี่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นแอปเดียวในนี้ที่มีนะ ที่ตั้งขนาดของหน้าปก Facebook หน้าปกเพจ Facebook ไว้เลยนะคือก็คือขนาดนี้ครับเลื่อนเลื่อนมาเลื่อนมาหน่อยหนึ่งนะ ขนาดสองต่อหนึ่งอันนี้นะครับอ่าขนาดหน้าปกก็คือสองต่อหนึ่งอ่าเราเลือกไปเลยฮะเลือกปุ๊บเนี่ยอ่า แต่นี้นี่จะสังเกตว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันยังไม่เต็มจอ นะขนาดของปกเพจเนี่ยมันจะกว้างกว่านะแต่วิดีโอเรามันยังแคบอยู่ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับอ่าเลื่อนตรงนี้ฮะ อ่าตรงกลางนี้ปุ๊บเลื่อนขวามันก็จะขยายขึ้น อ่าเลื่อนซ้ายมันก็จะหดเล็กลง ประมาณนี้ให้เราเลื่อนไปจนกว่ามันจะเต็มนะครับ หรือนะฮะหรือถ้าเผื่อว่าขี้เกียจเลื่อนนะมันก็ยังมี ให้เราอำนวยความสะดวกขวามือนะครับที่เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมเอานิ้วจิ้มปุ๊บ อ่ะจิ้มอีกทีโอเคมันก็จะขยายเราอัตโนมัติซึ่งมันจะเต็มขอบพอดีเลยนะซึ่งก็สะดวกมากเลยจากนั้นเนี่ยโอเคเราอาจจะเพย์ดูอีกทีก็ได้นะ มันก็จะเพย์ต่อจากที่เราเพย์ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคถือว่าสมมุติว่าโอเคแล้วให้เราเลือกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะฮะด้านขวาปุ๊บ โอเค ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วปรับขนาดเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะจากนั้นเนี่ยให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่บันทึกได้เลยบนขวามือเนี่ยครับเพราะว่าบันทึก ปุ๊บ ทีนี้ปรากฏบันทึกปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับไอ้คำว่าบันทึกด้านบนเนี่ยหมายถึงถ้าเราจิ้มบันทึกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ทับกับไฟล์ต้นฉบับนะมันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า inshot คือโฟลเดอร์ของแอปมันทีนี้ด้านล่างเนี่ยมันก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะบันทึกเราจะทับมันไปเลยไหมกับต้นฉบับนะซึ่งแน่นอนว่าเราต้องเลือกอันบนอยู่แล้วนะเราก็เลือกบันทึกอันบนไปเลยปุ๊บ เนี่ยทีนี้ขนาดนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี พอนะเอาเลือกไปแล้วโอเค อ่าโอเคมันก็จะมีโฆษณาเราก็รอมานิดนึงนะแล้วเราก็ ปิดโฆษณาไป อ่าทีนี้มันกำลังแปลงหรือว่ากำลัง render วิดีโออยู่นะครับตรงนี้ก็ให้เรารอหน่อย ก็ง่ายมากเลยครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการอัปโหลดวิดีโอขึ้นเป็นปกเพจ Facebook นะซึ่งก็ทำทำในมือถืออีกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับอ่าทีเนี้ยมันมันถูกบันทึกไว้ในเครื่องแล้วแหละนะแต่ทีเนี้ยทาง เครื่องมือที่มันมีให้เนี่ยมันก็จะให้เราแชร์เลยไหมหรือลง Instagram ไหมลง Facebook เลยไหมอันนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกเท่านั้นเองนะครับแต่จริงเราไปทำทีหลังก็ได้นะทีนี้ให้เราปิดแอปตัวนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา เอาวิดีโอเนี่ยขึ้นเป็นหน้าปกเพจนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะ ไม่ได้เราจะไม่ทำในแอปของ Facebook นะครับแล้วซึ่งมันทำไม่ได้นะ จริงๆมันต้องทำในคอมนะ แต่ว่าผมมีเทคนิคที่จะสามารถทำในมือถือได้นะครับ ไม่ต้องไปแตะคอมเลย อ่าเราก็มาเลือก Google Chrome ก่อนนะ อืม โอเค จากนั้นให้เราเข้าที่ อ่า เดี๋ยวนะฮะ ก่อนหน้านี้นะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ทางจุดสามจุดขวาบนนะฮะ เห็นไหมฮะ ปุ๊บเข้าไป อ่า ทีเนี้ยเราเลื่อนนิดนึงนะฮะ เราจะเห็นคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ ตรงนี้ก็คือจะแปลงจากหน้าจอของเว็บไซต์เนี่ยที่เราดูเนี่ยเป็นรูปแบบในมือถือ มันจะแปลงให้ไปเป็นรูปแบบที่เหมือนในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พวกเครื่องมืออะไรต่างๆ จะเหมือนในคอมเลยนะ ให้เรานิ้วไปจิ้มตรงนี้ฮะ ตรงสี่เหลี่ยมด้านข้างให้มันเป็นถูกปุ๊บ อ่า พอจิ้มปุ๊บเนี่ย อ่า มันก็เปลี่ยนให้เป็นรูปแบบของในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Facebook นะฮะ ปุ๊บ พิมพ์ว่า อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็ได้นะฮะ Facebook โอเค มันก็คงจะขึ้นมาให้นะฮะ เราก็จิ้มเข้าไปเลย facebook dot com โอเค มันก็เข้ามาที่หน้าเฟซผมแล้วนะฮะ คือก่อนหน้านี้นะฮะ ผมได้มีการเข้าแล้วก็เข้าล็อกอินรหัส user อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนี่ย จะต้องใส่ user แล้วก็ password ก่อนนะฮะ แล้วก็ล็อกอิน Facebook ตัวเองเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมขยายขึ้นมานิดนึงนะ ให้เราเข้าไปที่เพจของเรานะครับ โดยการเข้าไปที่ตรงนี้นะ ลูกศรสามเหลี่ยมด้านขวามือ อ่า มันก็จะขึ้นว่าเพจของคุณใช่ไหมฮะ เพจทั้งหมดที่เรามี มันก็จะขึ้นมาสามอันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกที่ตรงนี้ฮะ ดูเพิ่มเติมนะ ปึ๊บ โอเค ย่อหน่อยนะ โอเค นี่คือเพจทั้งหมดที่ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพจเป็นตัวอย่างสักเพจหนึ่งนะ โอเค เอาเพจนี้ละกันนะครับ เพจร้านอาหารของฉัน ปุ๊บ ก็เป็นเพจที่ผมเอาไว้ทำเป็นตัวอย่างสอนในคลิปต่างๆในช่องผมนะครับ <coughs> มีอะไรก็มาลงในเพจนี้หมด <laughs> โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ อันนี้คือเพจของผมใน เวอร์ชันของ เดสก์ท็อปนะ ไม่ใช่มือถือ ทีนี้เราจะใส่วิดีโอเข้าไปนะครับ อ่า ขยายให้ดูนิดนึงนะ จะสังเกตบนหน้าปก เพจนี้นะครับ จะมีเป็นตัวกล้องวิดีโอสลับกับกล้องถ่ายรูปอยู่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้แหละที่เราจะใส่วิดีโอเข้าไปได้ ซึ่งในมือถือทำไม่ได้นะครับ ให้เราเอานิ้วไปจิ้มเลย ตรงเนี้ยปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้น list ให้เลือกแล้วนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะฮะ เลือกอันที่สาม อัปโหลดรูปภาพ slash วิดีโอนะครับ เลือกปุ๊บ โอเค มันก็จะขึ้นมาด้านล่างนะครับคำว่าเลือกการทำงาน เราก็เลือกไปที่เอกสารนะครับ ทางด้านขวามือสุด โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาวิดีโอตัวนี้มาจากไหนนะครับ อ่าณที่นี้เราจะเอามาจากในเครื่องเรานะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะฮะ เราก็เลือกที่ Gallery นะครับ ด้านล่าง โอเค มันก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ของเครื่องเรานะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราทำหน้าปกผ่านตัว inshot นะครับ มันก็จะเซฟอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า inshot นะ เดี๋ยวเราหาดู โอเค นี่เจอแล้วเห็นไหมฮะ inshot แล้วก็นิ้วจิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่า จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอเลย อ่า เลือกวิดีโอแล้วเดี๋ยวรออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ มันกำลังอัปโหลดอยู่นะ อ่า ขอบคุณโปรแกรม เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณแอป inshot มากๆเลยนะครับ ที่ทำตัวเลือกนี้ขึ้นมานะครับ ตัวเลือกที่เป็นหน้าปกเพจขึ้นมานะฮะ ไม่งั้นเนี่ยการทำวิดีโอเป็นหน้าปกเพจเนี่ย เราจะต้องไปทำในตัวโปรแกรมตัดต่อในคอมนะฮะ โอเค นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีเนี้ยมันก็จะมี มันจะมีคำว่าลากเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งเราก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเราลากไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราทำมาจาก inshot ซึ่งขนาดเนี่ยมันมันพอดีกันเป๊ะเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างนะฮะ เราก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอานิ้วจิ้มที่ถัดไปเลยนะฮะ ทางด้านขวามือปุ๊บ อ่า พอถัดไปปุ๊บ เราก็เอานิ้วจิ้มที่เผยแพร่ไปเลยนะฮะ อ่า มันก็จะถามอีกที วิดีโอนี้ยังไม่ถูกเผยแพร่ อ่า เราก็กดเผยแพร่ไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า อ่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เครื่องใครเนี่ย ที่เขามาดูเพจเราเนี่ย เขาจะตั้งค่าไว้ว่าเล่นวิดีโอใน Facebook แบบมีเสียง หรือว่าเล่นแบบไม่มีเสียงนะ อันนี้ผมตั้งว่าเล่นแบบไม่มีเสียงนะ มันก็เลยไม่มีเสียงขึ้นมานะครับ แต่ปกติวิดีโอในเพจเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเสียงก่อนนะฮะ แล้วแต่ว่าคนกดเข้าไปดูจะเปิดเสียงเพลงนะฮะ อันนี้แล้วแต่เลย นะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการทำหน้าปกเพจให้เป็นวิดีโอนะครับ ง่ายไหมฮะ ง่ายจริงๆ ขอบคุณนะครับ แอป inshot ที่ทำก็เรียกว่าผ้าใบนะ ให้เป็นอัตราส่วนขนาดพอดีกับปกเพจนะ เพราะว่าถ้าไม่มีแอปตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปทำอัตราส่วนทำอะไรในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถถามมาที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวแอป inshot เนี่ยมันน่าสนใจมากตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการตัดต่อโดยใช้ inshot นะ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ ใช้ ทรัพยากรของมือถือน้อยนะฮะ ใช้แล้วเครื่องไม่ค่อยร้อนมากนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการสำหรับมือใหม่นะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้มาเสิร์ฟให้กินเป็นประจำแน่นอนนะฮะ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ